สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนี่คือรายการ Biz Genius รายการที่พาคุณผู้ชมไปฟังกลยุทธ์ในการทำธุรกิจและแนวคิดด้านการตลาดนะครับเราเจอกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ 4:30 น. เรียรันอีกครั้งหนึ่งวันเสาร์ 5:30 น.ทางวิทยุจุฬาครับติดตามคอนเทนต์ดีๆแบบนี้กับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.เอกก์ ภทรธนกุลประธานหลักสูตร MBM จาก Chulalongkorn Business School และผมเล็กมนต์ชัย วงษ์กิตติไกรวัลผู้ประกาศข่าวจาก TNN ช่อง 16 อาจารย์ครับขึ้นเดือนที่ 3 แล้วเดือนใหม่ตอนนี้ก็มีอะไรใหม่ๆรอบตัวเราเต็มไปหมดรวมไปถึงแพลตฟอร์มที่ชื่อว่า Clubhouse ตอนนี้ไปไหนมาไหนคนก็ต้องพูดถึงแต่ Clubhouse ผมเป็นมนุษย์ Android อย่างเงี้ยผมก็รู้สึกว่าเมื่อไหร่มันจะมาถึงผมสักที
แต่คุณเล็กถ้าใครดูคลิปอยู่จะเห็นว่าคุณเล็กใช้ iPad
<laughs> ผมเนี่ยแหละคือมิจฉาชีพจริงๆ <laughs> ยังไม่ค่อยได้เข้าไปเล่น
เออทำไมอ่ะ
เพราะว่ากลัวว่าจะติดเพราะว่าเท่าที่สังเกตเห็นเนี่ยมันเป็นปรากฏการณ์ย่อมๆคือคนเข้าไปอยู่ใน Clubhouse ได้ทั้งวันทั้งคืนทุกวัน
ก็มันติดแต่ว่าจริงๆอ่ะที่ผมแปลกใจเพราะว่านึกว่าคุณเล็กอาจจะเข้าเพราะว่ามันเป็นแพลตฟอร์มที่ใช้เสียงแล้วคุณเล็กอ่ะเป็นของถนัด
ฮะ ไม่เหมาะกับใช้หน้าตาใช่ไหมครับผม
ไม่ใช่หมายถึงว่าเสียงก็ดีแต่บังเอิญยังไม่มีแพลตฟอร์มหน้าตาแบบนี้ไง
<laughs> อ๋อฮะ
เออ
อยากไปลองเหมือนกันเพราะว่าจู่ๆมันก็มาคือมันไม่ได้มาเพิ่งมีนะจู่ๆมันก็มาแล้วมาก็มาแรงแล้วประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่อะไรมาเนี่ยมาเร็ว
FOMO กัน
สุด
คำอาจารย์วิเลิศก็คือแบบว่า fear of missing out
ๆอ่า
ครับแต่ว่าเข้าไปก็รู้สึกว่ามันมีปัจจัยหลายอย่างที่ประสบความสำเร็จดีนะแล้วอย่างที่คุณเล็กบอกติดไหมติดสิผมก็ติดแบบเมื่อคืนนี้
ฮะ
จริงๆมีเตรียมไว้ว่าจะพูดตั้งแต่ 3 ทุ่มจนถึง 5 ทุ่มให้คำปรึกษาธุรกิจอย่างเงี้ยครับก็มีบีสโรจน์
ครับ อืม
เป็นลูกศิษย์ด้วยแล้วก็ได้ติดตามบีสโรจน์ในสโรจน์ขบคิดการตลาด
ครับ
มาตลอดเขาก็มาชวนเสร็จก็ชวนขึ้นไปคุยกับคุณม็อกอนุวัฒน์เฉลิมชัยนายกสมาคมการตลาดแห่งประเทศไทยโดยที่หัวข้อน่าสนใจมากคือโยนปัญหามา
อืม
แล้วเดี๋ยวคิดไอเดียให้
อ๋อเหมือน108คำถามกับพี่อ้อยพี่ชอต
ใช่ แต่ต้องเป็นการตลาดนะอย่างอื่นเราตอบไม่ได้
อ๋อฮะจะมาถามการเมืองความรักไม่ได้นะ
ครับก็โยนไอเดีย ไม่รู้เรื่องเลยแล้วก็ไม่โอ้ไม่เซียนเลยเป็นเด็กแบบเบาะเลยอะความรัก
<laughs> เออแล้วมันเกิดอะไรขึ้นอาจารย์
ก็สนุกดีถึง 5 ทุ่มแล้วก็ไปนั่งทานขนม กาแฟ 5 ทุ่มยังทานกาแฟอยู่นะ
ฮะ
แล้วก็ไปอาบน้ำนิดหน่อยแล้วก็มาเปิดเล่นเปิดอีกห้องนึงเปิดนั่งฟังเขาก็เห็นอาจารย์เอกมาเชิญอาจารย์เอกขึ้นมาพูดดีกว่ารู้ตัวอีกที
ฮะ
2:00 นยังพูดอยู่เลยผมอะ
โหอาจารย์หลายคนบอกกับผมแบบนี้เหมือนกันว่า คือมันไปได้ตลอดเพราะว่ามันมีปฏิสัมพันธ์กันระหว่างคนพูดคนฟังจะยกมือถามอะไรก็ไม่รู้
ใช่แล้วก็มันเหมือนกับคือ Clubhouse มันคือยังไงงั้นใครที่ยังไม่ได้เล่นเลยนะครับก็เล่าให้ฟังว่า Clubhouse เนี่ยเมืองไทยมีไหม คำตอบคือมีก็คือเวลาเราอยู่ในหมู่บ้านนะคุณเล็กมันก็จะมี
ฮะ
Clubhouse ในหมู่บ้าน
ใช่แต่ช่วงก่อนหน้านี้มันจะปิดเพราะว่ามันมีโควิดไม่ใช่คนละอัน
<laughs> ร้านคนละ
เดี๋ยวนี้รายการเรามาแนวนี้แล้วล่ะครับ
<laughs> 5 บาท 10 บาทเอาหมด
เราต้องเอาอะฮะยุคนี้ต้องเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านคือ
<laughs>
Clubhouse มันเป็นแพลตฟอร์มหนึ่งที่ ใช้เสียง
ใช่
โดยที่คิดง่ายๆคือมันแทนวงเสวนาวงสัมมนา
ถูกเพราะฉะนั้นผมก็เลยบอกว่ามันเหมือน Clubhouse ในหมู่บ้านเพราะว่าอะไรเพราะว่า เราเดินเข้าไปปั๊บเราก็จะเห็นวงเสวนา
ฮะ ของแม่บ้าน
ของแม่บ้านอยู่ด้วยกันแล้วเราทำอะไรได้บ้างเราทำได้2อย่างอย่างที่หนึ่งคือไปฟัง
ฮะ ฮะ
เขาคุยอะไรกันวะก็อีกแบบหนึ่งคือเข้าไปคุย
ฮะ อุ้ยนึกถึงตัวเองเลยอาจารย์แล้วเป็นเวลามีวงแม่บ้านใช่ไหมฮะโรงม้วนผมต้องมาละ
เออ
แล้วก็นั่งละ
แล้วถ้าเราเบื่อวงแม่บ้านนี้เราก็สามารถ
ฮะ
leave จากวงแม่บ้านนี้ไปอยู่อีกวงแม่บ้านหนึ่งได้แล้วก็เอ๊ะแล้วเพื่อนเราอยู่วงไหนก็ตามเพื่อนไปได้มันก็เลยคุยวงนั้นเสร็จก็มาคุยวงนี้แล้วก็ไปฟังวงนั้นแล้วก็มารับรู้ข้อมูลวงนี้มันก็เลยสนุก แล้วการฟังอ่ะมันดีกว่าการอ่านการอ่านมันปวดตาคุณเล็กที่ออกปะ
อืม ถูกเพราะช่วงก่อนหน้านี้คือสื่ออย่างพอดแคสต์เลยเติบโตอย่างมากคือย่อยอะไรไม่เสร็จแล้วทำ production อย่างดีแล้วก็เป็นเสียงอุ้ยฟังง่าย
ใช่ก็เลยกลายเป็นว่ามีคนบอกว่าแล้วพอดแคสต์จะมาตัว Clubhouse จะมาแทนอะไรคำตอบคือถ้าจะแทนก็ต้องแทนพอดแคสต์
อืม
แล้วก็แทนวิทยุ
อุ้ยวิทยุด้วยเหรออาจารย์
ก็
ตายแล้วเราจัดอยู่บนวิทยุจุฬา
<laughs> ต่อไปนะวิทยุจุฬาอาจจะต้องเปิด
อ่า
Clubhouse ไปพร้อมๆกับรายการเรา
งั้นเราเริ่มขอรับบริจาคเลยดีไหมครับ
ได้เลย <laughs> คือจริงๆแล้วรายการวิทยุตอนเช้าหลายรายการก็จัดรายการไปแล้วก็ออน
<laughs> ครับ
Clubhouse ไปโดยอัตโนมัติก็มีคนฟังอีกประมาณ
เดี๋ยว
2,000
อาจารย์คิดดูการปรับตัวในโลกธุรกิจสิครับสมัยก่อนเนี่ยเวลาเราจะเห็นสื่อใหญ่หรือว่าเวลาเห็นใครปรับตัวในโลกธุรกิจเนี่ยมันเป็นกระแสสักพักกว่าจะอุ๊ยมีแล้วแต่ตอนนี้ไม่กี่วันแล้วมีแล้วอะ
มีแล้วแล้วก็หนักกว่านั้นคือสมมติว่าเป็นชื่อรายการตอนเช้าของรายการวิทยุอย่างเงี้ยครับเขาก็จะมีแฮชแท็กเป็นชื่อสปอนเซอร์หลังชื่อห้องนั้นแล้ว
ฮะ อ๋อขายของเราด้วย
ขายแล้ว
โอ้โห
เนี่ยชื่อรายการมาเลยตอนเช้ารายการชื่อดังอ่ะแล้วก็ใส่ด้านหลังเป็นแฮชแท็ก
ฮะ
ชื่อบริษัท
ฮะ
ที่เป็นสปอนเซอร์
อ่ะงั้นคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่ดูผ่านทาง
ชัดเจน
Facebook Live ตอนนี้หรือว่าฟังผ่านทางวิทยุจุฬานะครับ Facebook Live นั่นแหละคอมเมนต์มาว่าถ้าอยากให้มี Clubhouse เกิดขึ้นรายการ Biz Genius และตอบคำถามเรื่องธุรกิจและการตลาดคอมเมนต์เข้ามาว่าอยากหรือไม่อยากกดหนึ่งให้อยาก <laughs> แต่ทำได้หรือเปล่านี่ไม่รู้เลยนะ
<laughs> สนุกนะแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นคือเอ้ย
ฮะ
เราจะรู้ว่าเพื่อนเราเข้าห้องไหนเราก็จะตามเพราะว่าเพื่อนเราก็จะมีไลฟ์สไตล์ใกล้ๆเราคุณเล็กนี่มันก็จะขึ้นห้องมาก็มีห้องหลากหลายรูปแบบห้องที่ผมเห็นเยอะเพราะว่าผมไลฟ์สไตล์เป็นอย่างนี้ก็คือเรื่องความรู้ธุรกิจใช่ป่ะอย่างเช่นแบบธุรกิจ
ครับ
tech ทางธุรกิจใหม่ๆ biz tech มีอะไรบ้าง
อื มครับ
martech ใหม่ๆมีอะไรบ้างเขามานั่งเมาส์กันแล้วคนที่พูดเนี่ย แล้วกล้าพูดเพราะว่าคนฟังบางห้องเป็นพันอย่างเมื่อวานเนี่ยผมจัดเนี่ยคนฟังสูงสุด
ครับ
1,700 อย่างเงี้ย
ว้าว
งั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือไม่เหมือนนั่งอยู่บนฮอลล์แล้วมีคนฟังอยู่ 1,700 คนอะ
แล้วฟังเราอยู่ด้วยนะ
ฟังเราอยู่แล้วเรารู้ว่าใครบ้างหน้าตาเป็นยังไงชื่ออะไรเพราะเขาใช้ชื่อจริงกัน
จะมาแอคหลงแอคหลุมแล้วหลอกด่าเรานี้ก็ไม่ได้นะ
มีนักการเมืองในอดีตบางท่านมาแอคหลุมเหมือนกันแต่ว่า
<laughs>
<laughs> ไม่ค่อยเกิดขึ้นนะ
ฮะฮะ
คือ พอทำอย่างนี้ปั๊บอะคนที่พูดก็จะเริ่มเป็นคนที่มีข้อมูลน่าเชื่อถือเราก็ได้เห็นแล้ว
ครับ
CEO เจ้าต่างๆเริ่มขึ้นมาพูด เมื่อวานนี้ผมพูดอยู่ก็มีคนยกมือก็ พี่สุภตาปั้มเปลี่ยนรัฐก็จากพฤกษาอดีตเบอร์หนึ่งยูนิลิเวอร์
อืม ครับ
พี่จุ๋มก็ขึ้นมาพูดให้อย่างเงี้ย
ครับ
แล้วสักพักหนึ่งก็ไปอีกห้องหนึ่งก็เจออาจารย์ชัยธัญวัฒน์ชัยตระกูลชัย
อ่า
ยกมือก็ขึ้นมาพูดอย่างเงี้ยหรือCEO บาร์บีคิวพลาซ่าแกชอบยกมือขึ้นพูดตามห้องต่างๆนะครับเราก็เจอใครอีกอะเจออาจารย์ชัชชาติสิทธิพันธ์
อ๋อครับ ครับ
ครับคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์อันนี้ทางฝั่งการเมือง
ฮะ
คุณแล้วก็ใครที่น่าสนใจอ๋อน้องอะเตาะน้องไอติมคาริส
ฮะ
ซึ่งวัชรศิลป์ซึ่งขึ้นพูดในห้องต่างๆให้ความรู้ตลอดเวลาก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะเราจะได้ไปใกล้ชิดกับคนที่มีชื่อเสียงขนาดนี้ได้อย่างง่ายๆไม่มีโอกาสมากนะ
โอ้นี่มันอาจจะเป็นปัจจัยหรือเปล่าอาจารย์อาจารย์ว่ามันทำให้ Clubhouse ประสบความสำเร็จเนี่ยมันเพราะอะไรกันบ้างโดยเฉพาะในประเทศไทย ในคนเมืองในคนกรุงเทพ
ก็ ผมเชื่อว่าหนึ่งคือ หนึ่งมันเก็บประเด็นถ้าเป็นการตลาดนะครับเขาจับไลฟ์สไตล์ได้
ครับ ครับ
เมื่อไหร่ก็ตามจับไลฟ์สไตล์ได้คนจะติด
อืม
ถูกป่ะครับเรารู้แล้วจริงๆแล้วคนคนนี้ไลฟ์สไตล์เป็นเรื่องของธุรกิจเรื่องนี้เรื่องนี้เข้าไปทีไรก็ใช่เราทุกทีเลย
ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็รู้สึกว่ามาแล้วไม่เสียเที่ยวได้ฟังเรื่องอะไรทุกทีเลย
แล้วอย่าลืมนะว่าไอ้อะไรก็ตามที่เราเกิดขึ้นบนแพลตฟอร์มเนี่ยมันมีข้อมูลของเรามี log ของเราแล้วมันมี AI ด้วยนะ
ใช่
อ่า
และอันที่สองคือมันใช้เสียงใช้ภาพใช้ข้อความเนี่ยบางทีปวดตาหรือบางทียิ่งเป็นข้อความอ่านไม่ทัน
ครับ
แต่ใช้เสียงเนี่ยฟังเพลินๆแล้วการใช้เสียงมันได้ emotion หรืออารมณ์มากกว่าการใช้การเขียนอยู่แล้ว
อุ๊ยฮะ
แล้วผมว่าคุณเล็กถ้าพูดถึงธรรมชาติมนุษย์เราเกิดมาเราไม่ได้เขียนเป็นเนาะเราเกิดมาเนี่ยเราฟังไปฟังมาเราพูดเป็นเนาะงั้นการพูดเนี่ยมันง่ายกว่าการเขียนเยอะสำหรับผมนะ
ใช่ ครับ ครับ
งั้นอันที่สองคือมันใช้เสียง
ครับ
3คือมันโฟโมคือคนอื่นใช้ฉันยังไม่ได้ใช้ฉันอายจัง
จริงด้วยอาจารย์ผมไปไหนมาไหนตอนนี้นะมีแต่คนถามว่าแบบเล่น Clubhouse เมื่อคืนเป็นยังไงยังไม่ได้เล่นยังไม่ได้เล่นอีกเหรอ เพราะว่าตอนแรกที่ฮือฮาเนี่ยเพราะอยากจะไปใกล้ชิดอินฟลูเอนเซอร์ตอนนี้อินฟลูเอนเซอร์แทบจะทุกคนในประเทศไทยต้องมาอยู่บน Clubhouse
ใช่ น่าสนใจมากมีแม้แต่ป้าตือพี่เจเจตรินมีทุกยุคเลยอ่ะ
ฮะ
พี่บอยปกรณ์อะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
<laughs> เขาเป็นพี่ป่ะทำไมถึงเรียกเขาพี่
<laughs> เออวัยใกล้ๆกันฮะ
อารมณ์ประมาณนี้ก็ อยากเจอดาราคนไหนดาราก็โผล่มาให้เราพูดคุยได้ยินเสียง
เพราะเป็นไปไม่ได้เลยนะแต่ก่อนถ้าเกิดผมอยากจะคุยกับดาราดังสักคนหนึ่งอะ จะไปคุยได้ยังไงอะเบอร์โทรศัพท์ก็ไม่มีไลน์เขาก็ไม่ให้อยู่แล้วแต่อยู่ในแพลตฟอร์มห้องสัมมนาหนึ่งใน Clubhouse เนี่ยกลายเป็นได้ยินเสียงเขาแล้วเขาพูดชื่อเราได้ด้วย
อืม แล้วก็มากกว่านั้นผมเองแล้วบางทีไม่ได้เชิญมาโผล่เข้ามาเขาก็กดเชิญถ้ากดคลิกว่าจะพูดก็พูดเลยอย่างเมื่อวานนี้ตอนกลางคืนตอนเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองเนี่ยผมเข้าไปก็บอกอุ๊ยอาจารย์เอกมาเชิญอาจารย์เอกพูดหน่อยห้อง
ฮะฮะ
ดิจิตอลทิปของคุณ
ฮะ
ของครูทิพย์กับครูเจมส์ที่สอนเรื่องของ digital marketing ก็รู้จักกันอยู่พอเข้าไปปั๊บก็บอกอุ๊ยอาจารย์เอกมาเชิญอาจารย์เอกขึ้นพูดเลยดีกว่าเขาก็เลยลองเชิญมาผมก็กด
ฮะ
yes ก็ขึ้นพูดเลยแล้วก็หลุดออกจากห้องไม่ได้เพราะสนุก
ว้าว ว้าว
ครับ
เนี่ยผมเลยกลัวอาจารย์ผมเข้าไปนี่ผมต้องหลุดเข้าไปอยู่ในโลกแห่ง
คุณเล็กต้องไม่ได้ออกมาเลยอ่ะ
เพราะว่า Clubhouse เนี่ยคือการเปิดโลกทุกวี่ทุกวัน แต่ทีนี้ถ้ามองในมุมของประโยชน์จาก Clubhouse ในการทำธุรกิจกับการตลาดเนี่ยเอ๊ะเราใช้ประโยชน์อะไรจาก Clubhouse ได้บ้างนะครับอาจารย์
3เรื่องครับ
เหรอฮะ
เรื่องที่ 1คือความรู้ธุรกิจอันนี้ชัดเจนอยู่แล้วมีห้องต่างๆใครสนใจเรื่องของร้านอาหารมีห้องร้านอาหารแชร์ความรู้ด้านโรงแรมบางทีไม่ได้แชร์ความรู้ปรับทุกข์ชาวโรงแรมเมื่อ
ครับ ห้า
2-3 วันเขาก็เปิดห้องปรับทุกข์กัน
ห้า
ลูกค้าไม่มีลูกค้าจ่ายราคาถูกลูกค้าโวยวายเยอะขึ้นอะไรก็ว่ากันไปนั่นก็อยู่ในการได้ความรู้ขาที่2คือถ้าอยากทำรายการก็จะมี business model คล้ายๆกับรายการวิทยุหรือ podcast
อืม
ก็คือขอบริจาคก็ได้ ขอสปอนเซอร์ก็ได้
อ๋อฮะ ฮะ
ขายของก็ได้
เขาบล็อกไหมฮะ
เขาไม่บล็อกครับ
อ๋ออย่างเช่นผมไปจัดรายการเนี่ยผมขอบริจาคตรงๆเลย
ครับซึ่งปกติมีนะแล้วก็คนก็ให้ QR code เป็นรูปตัวเองงั้นก็บอกว่าถ้าชอบรายการเขาอะก็ยิง
อ่า อ่า
QR code
ซึ่งตรงกับพร้อมเพย์เงี้ยเหรอฮะ
ใช่ครับ
อุ้ย ตายละอ่ะงั้นผมพร้อมเล่นละ
<laughs>
ผมจะต้องทำมันละในยุคที่เศรษฐกิจฝืดเคืองตายแล้วอาจารย์
อันนี้คือโมเดลที่2นะโมเดลที่3คือทำให้มันเป็น
ฮะ
channel ของการทำการตลาด
ยังไงครับ
เช่น เอาอย่างบาร์บีคิวพลาซ่านี่เอาบาร์บีคอนมาสมัครแล้วเอาบาร์บีคอนขึ้นพูดตามห้องต่างๆ
อ๋อ
ไม่ใช่ CEO นะตัวบาร์บีคอน
บาร์บีคอนเป็นผู้หญิงผู้ชายอาจารย์
เนี่ยเสียงเหมือนผู้ชายแล้วเป็นเด็ก
อ่ามันก็จะดูมันดูแบบเป็นภาพของเด็กสักคนหนึ่งอะน่ารัก
สวัสดีครับอะไรอย่างเงี้ยเสียงเขาก็จะอารมณ์ประมาณนี้แล้วก็บางแบรนด์ก็ขึ้นพูดเสร็จปั๊บก็บอกเลยว่า
ครับ
ใครที่บอกไปที่ร้านแล้วบอกว่าได้ฟังจากห้องนี้ลดเลย 10% อย่าลืม capture หน้าจอ
นี่มันเครื่องมือในการสื่อสารการตลาดที่ตรงจุดมากเลยอะ
แต่กลุ่มเป้าหมายอ่ะของ Clubhouse วันนี้ ยังไม่ได้กว้างขนาดนั้นเพราะว่าตัวเลขล่าสุดอยู่ที่ประมาณ
ฮะฮะ
300,000 ในประเทศไทยซึ่งเป็นกลุ่มสำหรับใครที่อยากจับกลุ่มเป้าอยากทำการตลาดกับ
ครับ
Clubhouse ช่วยเข้าไปดูก่อนว่าใช่กลุ่มเป้าหมายเราหรือเปล่า
โอ้นี่สำคัญมากสำคัญมากเพราะว่าบางคน SME หรือ Corporate จะรู้สึกว่าอุ้ยไอเดียในการทำการตลาดนี่ไงคะของใหม่ของใหม่ไปทำการตลาดบนนั้นแต่มันอาจจะไม่ใช่กลุ่มเป้าหมายเราก็ได้
กลุ่มเป้าหมายของ Clubhouse เนี่ยจริงๆแล้วเป็น ระดับประมาณ B ขึ้นไปหรือ B บวกด้วยซ้ำ
ครับ
อย่างที่หนึ่งคือมันต้องใช้กับ iOS ซึ่งจริงๆแล้ว device คือเครื่องมือมันแพงกว่า
ครับ
ครับมันก็กรองคนอันที่สองก็คือ มัน มีความรู้เยอะทำให้คนเนี่ยอยากมาฟังความรู้ก็เลยแบบคุยค่อนข้างจะสาระเยอะ
อืม
ทำไมถึงสาระเยอะอีกอย่างหนึ่งรู้ไหมคุณเล็กเพราะว่ามันส่วนใหญ่เป็นชื่อจริงและหน้าเราจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยพูดอะไรเรื่อยเปื่อยไม่ค่อยได้
ทำไมครับ รู้เลยทำอาชีพอะไร
ใช่
รู้เลยว่าคนนี้ชื่อนี้ทำอาชีพอะไร
ผมเงี้ย
ฮะ
เข้าไปจะเลือกห้องมันก็มีห้องสนุกเหมือนกันนะแต่ว่าเราก็
ฮะ
ถ้าไม่ดึกจริงๆเราก็จะไม่เลือก ห้องแบบห้องห้ามพูดสาระ <laughs> เข้าไปห้องห้ามพูดเรื่องสาระแล้วเข้าไปนะ เนี่ยหลายวันที่แล้ว
ฮะ
ห้องนี้ห้ามพูดเรื่องมีสาระ
อ๋อเหรอฮะ
ผมก็เข้าไปปั๊บทันทีเลยคนที่อยู่เป็น moderator เสียงมาเลยบอกอาจารย์เอกจากจุฬาเข้ามา
อุ๊ยอาจารย์ทำให้ผมนึกถึงอะไรรู้ไหมเหมือนดีเจแคมฟรอกอะ
อ๋อสมัยนู้นน่ะ
เหมือนดีเจแคมฟ็อกเลยอะแล้วผมมีดนตรีแบบ techno dance เต้นไปเอาอาจารย์เอกเขามาแล้ว
แต่นี่ยังไม่ถึงกันนั้นนะ
<laughs> ผมว่ากลัวอย่างเดียวเลยกลัวชื่อเล็กมนชัยไปปรากฏในกรุ๊ปอะไรที่ผมเผยแพร่ไม่ได้อาจารย์แล้วมันเสีย biz genius
ไม่แล้วไม่ใช่คนเดียวนะเพื่อนทุกคนจะรู้หมดว่าเราอยู่ห้องไหนเพราะมันจะขึ้นมาเป็นแบบว่า
ตายจริง
notification
แอคหลุมก็ไม่ได้
<laughs>
<laughs> มาคือมันมีข้อจำกัดบางอย่างแต่ว่ามันก็มีส่วนดีบางอย่างที่มีความชัดเจนมันก็เลยดูมีเสน่ห์
ใช่ก็เลยกลายเป็นว่าสนุกสนานดีห้องผมเล่ากลับไปห้องไร้สาระของผมก่อนเข้าไปปั๊บบอกอาจารย์เอกเข้ามาอยากฟังอาจารย์เอกพูดไม่มีสาระจังเลยแล้วก็เรียกผม
ครับ ซึ่งอาจารย์พูดว่าอะไรฮะ
ผมก็ขึ้นไปกด yes เข้าไปนั่งคุยกับเขาผมก็พยายามเล่าเรื่องอาหารที่บรรทัดทอง
ฮะ
ว่าร้านอาหารที่บรรทัดทองมีร้านไหนอร่อยบ้างบรรทัดทองเนี่ยตอนนี้เรามีนโยบายอะไรที่จุฬาจะปรับเปลี่ยนบรรทัดทองยังไงบ้างสักพักหนึ่งเขาบอกว่าอาจารย์เชิญออกจากห้องไปเลยเพราะว่าพูดอะไรก็กลายเป็นสาระไปหมดเลย
ก็มันเป็นอาชีพอะนะฮะ
ไม่รู้ตัว
เออ ก็และคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่ดูอยู่เนี่ยมีประสบการณ์บน Clubhouse หรือยังอยากจะพูดอะไรบน Clubhouse ก็แชร์กันได้
ครับ
นั่นคือสิ่งที่อาจารย์พูดคือมันมีเครื่องไม้เครื่องมือในการทำการตลาด
ใช่ครับแล้วก็คิดว่า ใครที่ยังไม่ได้ลองไม่ได้เสียหายอะไรเพราะไม่ได้เสียสตังค์
ฮะ
ครับกลุ่มเป้าเมื่อกี้ย้อนกลับมาเรื่องกลุ่มเป้าหมายก่อน
ครับ
กลุ่มเป้าหมายเนี่ยคือ Clubhouse เขาไม่อนุญาตให้คนต่ำกว่าอายุ18เข้า
อ๋อเหรอ
ใช่
ทำไมอะอาจารย์
เป็นอารมณ์ประมาณ Clubhouse จริงๆเลยอ่ะเหมือนสโมสร ก็จะมีเพราะมันมีเขาพยายามให้มันคลีนคือบางทีมีการใช้คำหยาบการใช้นู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยคือเขาไม่สนเขาไม่ได้คิด
อ๋อ ให้บรรลุนิติภาวะแล้ว
ให้18 อัพตามสไตล์ฝรั่ง
อ่า
ก็คือก็เป็นไปตามนั้นงั้นถ้าสมมติว่าทำโรงเรียนสอนพิเศษเด็กมัธยม
ฮะ
ตอนนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะเข้าไปเล่น Clubhouse เพราะเด็กมัธยมไม่ได้เข้าคือเขามีคนแอบอายุเกิน 18 บอกว่าตัวเองเกิน18ได้ไหมมันมีได้อยู่แล้วแต่มันไม่ได้เป็นที่
อืมอืมอืม
popular ขนาดนั้นก็กรุณาไปอยู่ที่แพลตฟอร์มที่เด็กมัธยมเขาอยู่กันจะดีกว่ามันไม่คุ้ม
ฮะ เอออันนี้น่าสนใจเหมือนกันอาจารย์น่าสนใจตรงที่ว่ามีการจำกัดอายุค่อนข้างชัดเจนแล้วก็ อันหนึ่งที่มันดูตอบโจทย์คนมากเลยคือมันไม่ใช่การสื่อสารทางเดียวถ้าพอดแคสต์คือการสื่อสารทางเดียวคือฟังฟังฟังแล้วก็ฟังอันนี้คือโต้ตอบกันได้ด้วยนะฮะ
ใช่สามารถที่จะยกมือแล้วเขาเรียกขึ้นไปเราก็สามารถพูดคุยกับเขาได้ถ้าพูดจาไม่ดีเขาก็ตบลงมาให้พูดไม่ได้คนที่เป็น moderator จะมีความสำคัญมาก
ฮะ
เนี่ยจริงๆแล้วอ่ะมันเป็นงานคุณเล็กเลยนะคือต่อไปมันต้องมี
ฮะ
moderator ที่มีความสามารถในการที่จะแบบเอาขึ้นเอาคนขึ้นเอาคนลงเล่นกิจกรรมต่างๆให้แล้วก็สามารถที่จะสานเรื่องราวเพราะพอดแคสต์อ่ะ Clubhouse เนี่ยมันไม่ค่อยเหมือนรายการวิทยุคือมันไม่มี airtime
อืม
ดังนั้นคนจะยืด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 อย่างตั้งใจจะ2ชั่วโมงก็จะกลายเป็น2ชั่วโมงครึ่ง3ชั่วโมง3ชั่วโมงครึ่ง4ชั่วโมงผมเจอกลุ่มดารา
อืม ฮะ
นำโดยป้าตือ
ครับ
อยู่ในห้องที่น่าสนใจอยู่ห้องหนึ่งก็มีดาราเต็มเลย ดูเหมือนว่าเขาจะเลิกตั้งแต่เที่ยงคืนแหละ
ฮะ
ปรากฏว่าตีหนึ่งยังไม่เลิกตีหนึ่งกว่ายังไม่เลิกคือมันเมาส์แล้วสนุกไงมันเหมือนเพื่อนเมาส์กันแล้วมันหยุดไม่ได้อะคุณเล็ก
ฮะ และยิ่งคนภายนอกไปฟังอุ้ยฟังดาราเมาส์กันอุ้ยเรื่องนี้อุ้ยตายแล้วดาราที่เราชอบนี่มีชื่อในวงการเขาเรียกกันแบบนี้อะไรแบบนี้นะก็รู้สึกตื่นเต้นทีนี้ ตัว Clubhouse เนี่ยอาจารย์เชื่อไหมว่าคนเข้าไปเล่น Clubhouse เนี่ยมันทำให้อยู่บนแพลตฟอร์มอื่นน้อยลง
ใช่
Facebook นี่ชัดเจนมากว่าไถ Facebook กันน้อยลงเพราะมัวแต่ไปฟัง Clubhouse
เพราะว่า วันหนึ่งมันมี24ชั่วโมงแล้วเราก็มีเวลาที่ว่างจำกัดดังนั้นถ้าอยู่บน
ฮะ
Clubhouse จะอยู่ที่อื่นน้อยลงโดยอัตโนมัติ
ฮะ
ครับแล้วคนไอ้ที่โดนหนักๆเลยเนี่ยก็ยังต้องยืนยันว่าเป็นพอดแคสต์เพราะว่ามันสนอง
ครับ
need คล้ายๆกัน Facebook เองคนก็น้อยลงก็ใช่แต่ว่ายังเข้าไปดูอยู่บ้างไถๆเร็วๆแล้วก็กลับไป
ครับ
Clubhouse แต่ว่าผมคิดว่าถ้าจะไปกระทบกับ TikTok ไหมก็ไม่กระทบ
อ่ะคนละเรื่องเลย
เพราะว่าให้คนละ need กัน TikTok เป็น
ฮะ
Entertainment สำหรับคนไทยส่วน Clubhouse เนี่ยไม่ค่อย Entertainment เป็นเรื่องของ Content
ฮะ
ครับ
คนคงจะพยายามถามอาจารย์ต่ออาจารย์ว่า Clubhouse จะอยู่นานไหม
ผมคิดว่าสินค้าที่อยู่นานเนี่ยครับเราจะต้องดูมิติทั้งหมด3มิติ
อุ้ยเหรอฮะ
ครับ1คือมิติสินค้า2มิติลูกค้า3มิติความโกง
มิติอะไรนะครับ โกงเหรอฮะ
ครับ
มีมิติเรามิติลูกค้ามิติความโกง
ครับมิติสินค้าเนี่ยคือสินค้านี้ลอกง่ายไหม
ครับ อืม
ใช่ไหมถ้าสมมติมันลอกง่าย มันก็จะโดนคนอื่นมาแล้วเราก็แล้วสินค้านี้ก็จะหายไป
มีสำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่ามีแพลตฟอร์มจีนใช้ชื่อ Clubhouse
<laughs>
<laughs> แต่ไม่รู้ทำได้เท่ากันไหมเดี๋ยวต้องลองไปดู
แต่ใน Android เขามี Dodge House ขึ้นมาแล้วไง
ฮะ
ก็คล้ายๆกันอันนี้ก็แปลว่ามิติสินค้านี้ต้องคุยกันอีกยาวอีกอย่างหนึ่งคือสินค้าตัวนี้ มีความยืดหยุ่นไหมเมื่อโลกเปลี่ยนไปมันเปลี่ยนแปลงทันโลกเปล่า
อืม
อันถ้ามิติสินค้าเนี่ยผ่าน2อย่างก็โอเคแต่ว่า Clubhouse เนี่ยต้องดูว่าดูเหมือนว่าจะลอกง่ายเพราะ Facebook กำลังจะทำครับแล้วก็เกิด
อ๋อฮะ
Dodge House เกิดอะไรที่อื่นๆอีกเยอะแยะมาสู้กับ Clubhouse อยู่แปลว่า แต่เขายืดหยุ่นมากนะเขามีการทำทาวน์ฮอลล์ให้คนเข้ามาแล้วมานั่งบอกว่าควรจะปรับเปลี่ยนยังไงทุกสัปดาห์
อ๋อตัวแบรนด์ Clubhouse เองก็สื่อสารกับคนใช้งาน
ใช่
ฮะ
ก็เลยกลายเป็นว่าอ่ะงั้นเขาผ่าน1ส่วนแล้ว อาจจะมีติดขัดนิดหน่อยไม่เป็นไรนี่มาดูลูกค้า ลูกค้าเนี่ยมีอยู่กลุ่มเดียวเปล่าถ้าลูกค้ามีกลุ่มเดียวปั๊บโดนดึงฟึบปั๊บหายเลยจบ
ก็ดูอย่างสิ่งที่เกิดขึ้นกับพอดแคสต์แล้วเขาก็หนีมา Clubhouse
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องน่ากลัวของ Clubhouse เพราะตอนนี้ลูกค้าเนี่ยอยู่ในหลักแสน
ครับ
แล้วก็เป็นกลุ่มที่ well educated ก็คือมีการศึกษา B ขึ้นไปอะไรพวกนี้คือกลุ่มนี้มัน
ครับ
กระจายน้อยไปหน่อย
อืมอืมอืม
แล้วก็ความยากของ Clubhouse คือต้องรอมี invite จึงจะไปเชิญคนมาได้
มันเป็นเรื่องของการเข้าถึง
ครับไม่ได้เข้าถึงง่าย
ครับ ครับ
การขายกันคุณเล็กแรกๆขายกันค่าเข้า Clubhouse 1,500 หรือ 3,000 Lazada ในประเทศไทยนี่แหละ
อ๋อเหรอฮะ แล้วคนที่โฟโม่ทั้งหลายก็ไม่ได้แล้วต้องซื้อละ
จ่าย 3,000
เพื่อ invite Clubhouse
ใช่
เอางั้นผมได้อาชีพละ <laughs>
<laughs>
เอออันนี้คือมิติลูกค้าที่อาจารย์บอกมีมุมลูกค้าไหนอีกไหมฮะ
มิติลูกค้ามิติสินค้ามิติลูกค้าและอันสุดท้ายคือมิติโกงโกงคือมันปลอมหรือเปล่า
อ๋อเหรอฮะ
มันมั่วหรือเปล่า คือสินค้าหรือบริการบางอย่างเนี่ยให้คุณสมบัติปลอมมั่วสื่อสารความมั่วความปลอมกับลูกค้าสุดท้ายลูกค้าจับได้สินค้านั้นก็หายไป
อืมมีตัวอย่างไหมครับ
ผมคิดว่าอย่าง อะไรนะอ๋อ แชมพู
ครับ
ที่สามารถสระขนสุนัขและสระผมเราได้นุ่มเท่ากัน
อ๋อใช้พร้อมกันเลยอาบน้ำคนอาบน้ำหมา
อาบน้ำหมา แล้วพออาบน้ำหมาขนนุ่มอาบผมเราผมร่วงอย่างเงี้ยคือมันไม่ได้ไงคือของอย่างเงี้ยมันก็จะหายไปอย่างรวดเร็วคือ
อ่า
มันไม่ได้เป็นวิตามินเดียวกันไม่ได้เป็นสูตรเดียวกันมันอะไรอย่างเงี้ยคือท้ายที่สุดแล้วเนี่ย มีอีกอันนึงตลกดี
ครับ
เป็นแชมพูที่เราอ่ะสามารถใช้สระผมได้ล้างหน้าได้อาบน้ำได้
ฮะ โอ้ทุกสัดส่วนเลยอ่ะ
แต่คนไม่ค่อยใช้เปล่าเราไม่เอาแชมพูมา อาบน้ำแล้วเอามาล้างหน้าไม่สีฟันด้วยเลยอะ <laughs> ผมก็
มันดู functional benefit ไปนิดนึงนะเพราะว่าอย่างเวลาแบบสระผมมันก็จะให้ความรู้สึกอีกแบบหนึ่งที่ไม่เหมือนการถูตัวอะไรประมาณเนี้ยเออ
ใช่ คือเราก็เลยคิดว่าไอ้อย่างเงี้ยที่บอกฟังแล้วเอามาใช้แล้วมันไม่ดีจริงอ่ะสุดท้ายจะหายไปงั้นท้ายที่สุดถ้าเรามอง3มุมเนี้ยครับคือ Clubhouse ไม่ได้แย่นะ
ครับ
คือในทางสินค้าเขาก็น่าจะโอเคไปได้ขัดนิดหน่อยตัวลูกค้าน่ากลัวหน่อยเขาต้องรีบพยายามแตกลูกค้าให้ออกไปมากกว่านี้นิดนึงส่วนการโกงเขาไม่โกงไง
ครับ อืม
ก็มันก็ของดีคอนเทนต์ก็ดีจริงๆงั้นพอมี3อย่างประกบกันก็เลยตอบว่า Clubhouse ยังไม่ได้หายไปง่าย
อืมน่าจะอยู่กับเราไปสักพักหนึ่งแต่ว่าจะขยายในวงกว้างขนาดจะเปลี่ยนพฤติกรรมผู้คนไหมมันก็น่าคิดเหมือนกันนะฮะ
น่าสนใจแล้วก็ต้องรอดูกันต่อไป
ฮะและถ้าวันข้างหน้า Clubhouse ทำให้คนเข้าถึงได้ง่ายมากขึ้นมากขึ้นแล้วก็ในวงที่มันกว้างมากขึ้นโดยที่ไม่ต้อง invite นี่ก็น่าคิดเหมือนกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไง
ก็น่าคิด ครับแล้วก็อาจจะอินไว้ง่ายขึ้นว่าไม่ให้เสียรสชาติของการเป็น Clubhouse
เออ พูดอาจารย์พูดถึงมิติของปลอมเนี่ยมีอยู่เรื่องหนึ่งในมุมมองของโลกออนไลน์แล้วน่าคิดหลายครั้งที่ไปดูในเว็บไซต์ของสำนักข่าว ตอนนี้มีอยู่เยอะคือรู้ว่าสื่อเนี่ยก็ต้องพยายามที่จะเอาตัวรอดหารายได้เข้ามาแต่บางทีเนี่ยเราเข้าไปสำนักข่าวซึ่งเราคาดหวังสิ่งที่เป็นข่าวสิ่งที่เป็นข้อเท็จจริงจากข่าวแต่ว่าก็มีแบบโพสต์หรือมีพาดหัวข่าวขายของคลิกเข้าไปก็คือขายแชมพูขายอาหารเสริมขายแชร์ลูกโซ่อะไรก็ไม่รู้แต่ไม่หมดอันนี้ก็รู้สึกว่าสุดท้ายมันไม่น่าเชื่อถือมันปลอมอะสำนักข่าวนี้
จริง
เอาของพวกนี้มาขายผมก็ไม่ดูเหมือนกัน
มันงงนะแล้วก็บางทีเราอ่านข่าวคือเราเข้าไปบางทีไม่ได้เข้าไปที่หน้าเพจใหญ่เราเข้าไปในลิงก์ที่มาแล้วเข้าไปที่ข่าวเลยใช่ป่ะก็อ่านเรื่องนึงอยู่อย่างเงี้ยคือ10
ครับ
เทรนด์ธุรกิจที่
อืม
บริษัทขนาดใหญ่ฟันธงไว้ว่าจะเกิดขึ้นปีนี้เราก็อ่านมาถึงอันที่5แล้วเราไม่เห็นว่ามันเป็นโฆษณาคั่นไง
ฮะ ฮะ
มันเป็นเรื่องแบบ อะไรสักอย่างอย่าง อาหารเสริมเนี้ยเราก็นึกว่าอาหารเสริมเนี่ยเป็นเทรนด์ที่6หรือว่าคืออ่านไปอ่านมาก็เลยงง
อ่า หรือเผื่อไปกดคลิกเคยเจออาจารย์เหมือนกันเคยเจอแบบเหมือนกันนะครับอาจารย์คือพาดหัวประมาณว่า5สิ่งที่ทำให้เธอยิ้มได้เมื่อกลับบ้านไปเจอสามี
ครับครับ
พอเข้าไปเอามันก็คือขายของ
ใช่เราก็พยายามเข้าไปนั่งอ่านแล้วก็แบบมีขายของทุก พอหนึ่งเรื่องสั้นๆก็จะขายของใหญ่ๆหนึ่งเรื่องสั้นๆก็ขายของใหญ่ๆแล้วนี่อย่างนี้ไม่ไหว
ฮะนี่ก็เลยเป็นสิ่งที่เตือนคนที่อยู่บนโลกออนไลน์เหมือนกันว่าแพลตฟอร์มใหม่ๆมันมานะมันเกิดขึ้นได้เร็วดังนั้นเนี่ยถ้าจะพยายามไปแบบหลอกขายไปเนียนๆไปปลอมใส่ลูกค้าลูกค้ารู้แล้วเวลาเขาไป
ครับอันนี้ปลอม ไปเลยครับงั้นวันนี้คุยเรื่อง Clubhouse ก็จริงแต่ว่าเรา extract คือเราสกัดเรื่องราวจาก
ฮะ
Clubhouse มาเล่าสู่กันฟังได้หลายมุมมากเลยคุณเล็กเรื่องแรกคือมันคืออะไรแล้วจะอธิบายง่ายๆได้ยังไง
ครับ ครับ
งั้นก็ตอบไปแล้วนะครับว่ามันก็เหมือน Clubhouse ในหมู่บ้านนั่นแหละ
ครับ
ต้องเป็น member เข้าไปไปมีก๊กมีก๊วนมีกลุ่มนั่งคุยกันเราจะไปคุยกับเขาก็ได้จะไปฟังเขาก็ได้จะเปลี่ยนกลุ่มก็ได้นะครับอันนั้นคืออันที่1อันที่2คือเอ๊ะแล้ว Clubhouse เนี่ยจริงๆแล้ว มีปัจจัยแห่งความสำเร็จอะไรบ้างเราบอกมี1มีไลฟ์สไตล์2การใช้เสียง3คือ FOMO ครับคำถามถัดไปที่คุณเล็กถามคือแล้วทำธุรกิจยังไงคนทำธุรกิจได้ประโยชน์อะไรจาก
อืม อืม อืม
Clubhouse
ครับ
1ความรู้ธุรกิจทันสมัย
ครับ
2คือได้ถ้าอยากจะทำเป็นรายการก็สามารถทำเหมือนพอดแคสต์หรือทำเหมือนรายการวิทยุได้3ทำเป็น channel ของการทำการตลาดเช่นบาร์บีคอน
ครับ
ครับเสร็จแล้วเราก็มาวิเคราะห์ปิดท้ายว่าแล้วมันจะอยู่อีกนานไหมก็เลยให้พูดคุยความรู้ว่าการจะบอกว่าสินค้าตัวหนึ่งเป็นของที่เราเรียกว่าแฟดคือขึ้นแล้วลงเลยหรือเปล่าให้ดูที่สินค้าลูกค้าความปลอมโดยที่สินค้าให้ดู2มิติ
ครับ อืม อืม ครับ
ว่า1ลอกง่ายไหม2ยืดหยุ่นไหมเห็นไหมครับมันก็จะมีองค์ความรู้ใหม่ๆที่เกิดขึ้นจากเคส
อืม
Clubhouse นี้พอสมควรครับ
ฮะคำตอบค่อนข้างชัดเจนสำหรับคนทำธุรกิจครับหน้าปลอมได้นะครับเพราะว่าสมัยนี้วิทยาการมันไปไกลแต่ใจห้ามปลอม <laughs>
<laughs>
โอเคเดี๋ยวเจอกันสัปดาห์หน้านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ